เกี้ยงอ่อนหลอด ปอดอ้อยซ้อย เสมอดังตองตัด พัดตะเป็นบ่าวมากะบ่มีเมียซ้อน พัดตะเป็นกอขึ้นบ่มีเครือสิเกี่ยวอุ้ม พัดตะเป็นพุ่มไม้เครือสิเกี่ยวกะบ่มีสวัสดีครับต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องรายการโชคไพศาล Channel นะครับ
รับพี่น้องเข้าสู่ช่องรายการโชคไพศาล Channel นะครับ พบพ้อกันคือเก่านะครับมื้อนี้อยู่กับบรรยากาศตลาดนัดโคกระบือนะครับ แยก สี่แยกการช่างนะครับสี่แยกการช่างอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นโซน ตลาดควายนะครับก็จะบ่หลายปานใดนะครับโซนตลาดควายแต่ก็ช่วงนี้นะครับก็จะเน้นขายงัวมากกว่านะครับ แต่ก็มีนะครับ น้องก็สามารถเอางัวเอาควายมาขายได้นะครับ ตรงมุมนี้ เนาะ วันนี้ก็ ตรงครับ วันเสาร์นะครับ วันเสาร์ที่ห้า สิงหาคมนะครับ วันเสาร์ที่ห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเนาะ บรรยากาศนะครับตอนนี้ตอนนี้ก็ ฝนบ่ตกนะครับมื้อนี้ก็โชคดีนะฝนบ่ตกนะครับบรรยากาศดีนะครับ เดี๋ยวไปสอบถามราคาน้ำกันนะครับ น้องแอมเนาะ
สวัสดีค่ะ
น้องแอมมึงว่ามาหลายบ่มื้อนี้
วันนี้เอามาเจ็ดโตวค่ะ
เจ็ดตัว
ค่ะ
ได้ขายจักตัวครับมื้อนี้
ขายหกโตวค่ะ เหลือตัวหนึ่ง
ขาย ขายหกตัว
แม่นค่ะ
<laughs> ขายเก่งเว้ย
วันนี้ขายเก่ง
พี่น้องถ้าผู้สาวขายนี่ขายดีเด้อเท่าที่ผมสอบถามมื้อนี้นะครับ
จ้ะ
ผู้เฒ่าผู้บ่าวผู้สาวนี่ผู้สาวจะขายดีกว่า
<laughs>
<laughs> น้องแอมมามาเจ็ดตัว
แม่นค่ะ
ได้ขนเมื่อแค่ตัวเดียว
คนเมื่อแค่ตัวเดียว
ว่าเช่าโรเล่หรือบาหมันเข้ามามื้อนี้
อ่ามื้อนี้จะมีผู้แล้วก็แม่โค้งสองค่ะ
ว่า
แม่นค่ะ แล้วก็ลูกพะนำ <laughs> แม่นจ้ะ
ว่า เอามาแต่ขอเจ้าของคือเก่า
แม่นค่ะเอามาแต่ขอกซื้อมาแต่ในบ้าน
อืม ส่วนมากมาจากโมงครับเนี่ย
หนูมาตั้งแต่หกโมงเช้าตีห้าบางมื้อก็ตีห้าค่ะ
บางมือกะตีห้า
แม่นค่ะตั้งแต่ตีห้ากว่า
เออ มาแต่ว่านเนี่ยบ่ได้มามื้อนี่
บ่มาตั้งแต่เมื่อวาน มาเมื่อวานนั้นบ่ายโมงค่ะ
มาว่านบ่ายโมง
แม่นจ้ะ
เขาเห็นว่าอยู่อยู่นี่ถ้าเอาเขามาแต่บ่ายโมงเพิ่นบ่ให้เอาออกเลยเห็นบ่
แม่นค่ะ เพิ่นบ่ให้เอาออกเลย
เพิ่นให้สต็อกไว้นี่เลยอยู่ข้ามคืน
แม่นจ้ะเพราะว่าแม่นค่ะ ต้องให้เอางัวออกมื้อนี้
อืมก็แสดงว่าซ้ำมาสองมื้อเลยเนาะ
จ้ะ แม่นค่ะ
วันศุกร์วันเสาร์
ศุกร์เสาร์งัวสองมื้อ
ก็เมื่อมื้อนี้เลย
แม่นจ้ะ
<laughs> ผู้ใดเข้ามานี่นะครับก็ฝากพี่น้องไว้ถ้าจะเอามาขายที่แยกการช่างนี่มาแต่วันศุกร์
ค่ะ
แต่ว่าเตรียมเสียบ เตรียมเครื่องนอนมานำ
แม่นจะเติมเครื่องนอนมานำ
<laughs> เพราะว่าเพิ่นบ่ให้เมื่อ
แม่นค่ะ
นะครับต้องขายอยู่นี่เนาะวันนี้น้องแอมก็ขายหมานพอพอสมควร
ค่ะ จ้ะ
อ่าน้องแอมฝากเบอร์โทรนะ
ค่ะศูนย์หกสี่เจ็ดสี่เก้าห้าสองแปดศูนย์ถ้าผู้ใดมีงัวขายก็โทรมาหาหนูน้องแอมก็ได้ค่ะ
เอา ของเฮาซื้อพร้อม
แม่นค่ะซื้อนำขายนำแม่นจ้ะ
ขายพร้อมซื้อพร้อม เอาเบาใส่ๆเบิ่งจักจักเทื่อเบอร์โทร
ศูนย์หกสี่ สี่เจ็ด
อืม
สี่เก้าห้าสองแปดศูนย์ค่ะ
ห้าสองแปดศูนย์อ่า
ค่ะน้องแอมจ้า
น้องแอมนะครับสาวซา <laughs> กันทะลักได้เนาะ
<laughs> แม่นค่ะอยู่กันทะลัก
สาวซากันทะลักบ้านยังครับเนี่ย
บ้านหนองคันค่ะ
บ้านหนองคันตำบล
จ้ะ จานใหญ่
ตำบลจานใหญ่อำเภอกันทะลักแถวนั้นเขาปลูกทุเรียนบ่
อำเภอกันทะลัก เอ่อบอมี่ค่ะ มีแต่บ้านซ้ำตะลมค่ะที่ปลูกทุเรียนเนี่ยจะไกลๆกัน
ใกล้ๆกันเนาะ เอาบ่ไกลกันบ่ครับสันทลม
บอค่ะบอห่างกันสี่หาบ้านนี่แหละค่ะ
อืมกับบ่ไกลนะครับ
จ้ะ
ขอบคุณมากน้องแอม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับดีครับ ผู้ใดซื้อได้แล้วนะครับซื้อได้ขายได้เพิ่งก็เริ่มออกแล้วนะครับเริ่มทยอยออกนะครับเนาะ เอาบรรยากาศตลาดงัวนะครับตอนนี้ ฮะมาเบิ่งราคางัวนะครับ ว่าซื้อขายกัน
บ่ได้หรอก
ว้ากำลังออกนะครับ คือแล้วมันกำลังทยอย ซาโลเล่ตัวนี้งามเว้ย เออทยอยออกแล้ว ตลาดแยกการช่างนะครับส่วนมากเป็นงัวแดงนะครับงัวแดงเยอะเลย เต็มเลยนะครับ งัวสีแดงนี่เพียบเลย อ๋อ ตอนนี้ก็ประมาณสามโมงกว่าแล้วนะครับสามโมงกว่าแล้วนะครับพี่น้องก็ยังคึกคักอยู่นะครับคนซื้อคนขายเนาะ หลายนะครับ ส่วนนี้ก็มี อ่ากำลังเดินไปนะครับ เดี๋ยวยางเลาะนะครับ หลายมันไหนพี่ตัวนี้
สี่หมื่นห้าครับแม่ลูก
แม่ลูกเนี่ยบ่ แม่ลูกสี่หมื่นหานะครับเด้อตัวนี้ แม่ลูกสี่หมื่นหา ลูกตัวผู้หรือตัวแม่พี่
ตัวแม่ครับ
ลูกตัวแม่เนาะ อ่ะเดี๋ยวยางเบิ่งนะครับ โอ้ลูกมันงามเว้ย ลูกตัวแม่ แบบงามเลย สีแดงเนี่ยเราลูกมันเนาะ งามปันยัง สี่หมื่นหานะครับเด้อราคาอยากได้ เอามาจากตัวผีไหมนี่
สองตัวครับ
สองตัว อ่ะ วันนี้เด้อจะได้ยินเสียงเนี่ยอยู่บ้านไหนครับนี่
อยู่เดชครับ
เดชอุดม อยู่เดชอุดมราคาอยากได้สี่หมื่นหานะครับ แม่ลูกสีงามเลย ลูกเพิ่นได้จักเดือนนะพี่
ว่า บ่คือกันเด้อบ่ฮู้คือกัน
โมโหเนาะเขาซื้อมากัน สี่หมื่นหาได้พี่น้องอยากได้ฝากเบอร์โทรนะพี่เพื่อพี่น้องอยากได้
ศูนย์แปดหกครับ
ศูนย์แปดหก
เก้าแปดห้า
เก้าแปดห้า
สามเจ็ดห้าสาม
สามเจ็ดห้าสาม พิกัดอำเภอเดชอุดมนะครับ พี่น้องสนใจนะครับโทรมาหาตามเบอร์ที่ไอเราให้ไว้เนาะ ผู้ใดอยากได้ลูก หัวพร้อมลูกแล้วนะครับ เอาไปเลี้ยงได้เลยเนาะ ครับผมขอบคุณมากพี่ขอบคุณครับ หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
แม่นครับ
หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยนะครับผู้ใดอยากได้ งัว
แม่เล่
งัว ขาวเหล่เนาะ งัวขาวเร่นะครับ หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเนาะราคาพอฟังพอแพงนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการงัวราคาพี่มาจากตัว
มาสองตัวครับ ขายไปหนึ่งเหลือหนึ่งครับ
ขายไปแล้วตัวหนึ่งเนาะ
ครับ
งัวเล่นะครับ
สาวเลย
หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
ครับ
เนาะ ตัวแม่นะพี่เนาะ
ครับแม่สาวครับ
สูงประมาณร้อยยี่สิบบวกนะครับร้อยยี่สิบห้าบวก
ครับ
งัวแม่สาว
ครับ
หาฝากเบอร์โทรนะพี่
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
สามหกเจ็ด
สามหกเจ็ด
สี่ห้าหกสี่ครับ
สี่ห้า
หกสี่
หกสี่พี่กัดอยู่ใส่ครับเนี่ย
กันทะลักครับ
กันทะลักนะครับไกลๆเท่านี้นะครับเนาะ
ครับ
ออกไก่เนาะ
ครับ
อ้าวมันมานะพี่น้องผู้ใดสนใจนะครับสายเล่โทรมาหาตามเบอร์ที่ให้ไว้นะครับ
แม่สาวแม่สาว
มาต่อรองได้ ขอบคุณครับพี่
ครับ
อ่ะส่วนนี้นะครับ พี่น้องก็เริ่มทยอยออกไปแล้วบางส่วนนะครับ ผู้มันซื้อมันขายได้แล้วมันก็ไปแล้ว ดูนะครับ
เฮ็ดมาให้น้ำเนเด้อ สิขายไอ้ดำละ
ง่วงงามพี่น้อง
ครับผมครับ
โอ้สูงจนทันเลย นะครับบามันแดง สูงประมาณร้อยสี่สิบเดี๋ยววะพี่
อ่าสี่สิบเจ็ดบวกลบบ่เกินสองเซน
ร้อยสี่สิบเจ็ดบวกขึ้นเนาะบวกลบได้นะครับ
ครับ ครับ
ร้อยสี่สิบเจ็ด ตัวยืนข้างๆนี้ลูกเพิ่นบ่
ลูกครับลูกลูก
โอ้ลูกก็งาม
เคเอฟสามหนึ่งครับเค
เค เอฟสาม
เอฟ สามหนึ่ง
เค เอฟ สามหนึ่งนะพี่น้องเด้อ ลูกเพิ่นก็สูงประมาณร้อยยี่สิบบวกนะครับ
ยิ้มหา
แต่ว่าแม่ร้อยสี่สิบเจ็ดบวกเนาะ
ครับผม
สูงนะครับสูงใหญ่ค่อนข้างจะออกสีแดง แดงแสบตาเลยล่ะลูกจักเดือนละพี่
ลูกสิบเดือนครับ
ลูกสิบเดือน ลูกสิบเดือนนะครับ
แม่ทับช็อกโกแลตไว้เด้อแม่
ลูกสิบเดือน ดูนะครับ อ่า สวยเลยนะครับ เลยนะครับ ลูกตัวแม่นะพี่เนาะ
แม่นครับแม่น
ลูกตัวแม่ยังไม่ทันถึงขวบนะครับสิบเดือนกว่า งามเลยครับราคาจะได้หลายไหมได้พี่คมเนี่ย
ห้องไว้แปดสิบห้าครับ
แปดหมื่นห้าพันนะครับ แปดหมื่นห้าพันเด้อคุณนี่
ต่อได้
ต่อรองไหนเนาะพี่เนาะ
ครับผม
งามนะครับ
งัวลูกแรก
แปดหมื่นห้าพันถ้าแยกเดี๋ยวแยกบ่
บ่แยกครับบ่แยก
บ่แยกเนาะเอาไปทั้งสองหลอด
ครับไปทั้งสอง
แปดหมื่นห้าพันนะครับกูนี่ พี่น้องสนใจโทรมาต่อรองได้ ฝากเบอร์โทรนะพี่
ครับผม ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
เจ็ดหนึ่งศูนย์
เจ็ดหนึ่งศูนย์
หกสามสามหนึ่งครับ
หกสามสามหนึ่งนะพี่น้องเด้อพี่กัดจะใส่ครับเนี่ย
ครับงัว พิกัดอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับ
โอ้มาแต่ไกลได้เนี่ยสังขะสุรินทร์ จากนี้ไปมันจะเกือบร้อยโลอยู่ป่ะ
เกือบอยู่ครับเกือบ
เนาะสังขะสุรินทร์นะครับงัวสุรินทร์ งัวงามนะครับ
ส่งฟรีร้อยโล
พี่น้องสนใจเออส่งฟรีอีกร้อยโล
ครับผม
พี่มาจะควบมือเนี่ย
เอามาสองสามโคมครับ
เดี๋ยวเหลือจะควม
เหลือโคมเดียวนี่ครับ
เหลือควมเดียวแสดงว่าขายออกไปแล้วสองเนาะ
ครับ แมนครับแมน
เดี๋ยวแม่ลูกนะครับ ผู้ใดอยากได้งัวงามนะครับราคาพอฟัง
ครับงัวลูกแรก
เนาะงัวลูกแรกความ
แมนแม่กระทับช็อกโกแลตไว้
ครับผม อ่ะขอบคุณหลายๆพี่
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ น้องสนใจโทรมาหาเด้อครับเด้อตามเบอร์ในใครไปนะครับ ไอ้ห้อยเนาะ
นายหอยนะ
ไอ้ห้อยทั้งสองนะครับไอ้เราอยู่บ้านไหนครับเนี่ย
ผมอยู่ศรีรัตนะ
ศรีรัตนะเออ
อืมศรีรัตนะอันนี้อยู่กันทะลัก
เออ อันทรากับศรีรัตน์อ่า
เอากระติดเขตกัน
พ่อพ่อกันประจำอืม
แมน
ส้นนี้นะครับส้นทุเรียนภูเขาไฟน้ำกัน
ต้น แมน
<laughs> ส้นทุเรียนภูเขาไฟน้ำกันเออ
ต้นนี่ ผู้ดินแดงกับอยู่น้ำกัน
เป็นนายห้อยน้ำกันพร้อม
แมน
มื้อนี้เอางัวมาขายทั้งสองคน
แมนเอามาสักทอง
ราคางัวเป็นยังไงส่วนนี้ขึ้นลง
อุ้ยถอยแห้งละค่ะซื้อแต่ว่าในบ้านนั่น
ซื้อแพง
ซื้อแพงแต่ว่าในบ้านมามาตลาดเด็ด ขายเถอะ
มันมีผลกระทบต่อในหอยบ่เนี่ยนี่
มีสิ
นี่เห็นบ่บ่แม่นสิเขาซื้อแพงเขาขายแพงเขาซื้อถือเขาขายถือบ่แม่นบ่
มี คันซื้อถึงเขาขายถึกได้แต่ว่าซื้อแพงละขายถึก
อืม
มันขาดสละ
<laughs> มันก็ลบเลยนะ
แม่นมันเป็นแบบนั้น
เออโอเค
ก็
ต้องขายออกเงินเงินเงินมันหมุนนะครับ
เออ
เงินมันหมุนถึงว่า
ครับ
บ่ได้ก็ให้มัน
ครับ
พอให้มันอยู่อยู่ได้
เออ ของง่ายขายเบิดเดินมาเนี่ย
ขายหมดแล้วครับ
ของเจ้าเนี่ยของพี่
ย่าง
ยังอยู่ไสล่ะ
โอ้อยู่ยังสุดๆหมดละ
ว่า
อยู่ทางใน
สิให้โฆษณาให้อยู่บ่มื้อนี้ เฮ็ดจังได๋
ก็เข้าไปแล้วของไอ้หนุ่มเอกคือคนติดตาม
ของเพิ่นมาเลยเนาะไอ้
มาแล้วเอกก็มาไอ้พญาย
เออ ในซะเนียว
อะไรก็แมน
เออแล้วไปแล้วบ่เนี่ย
คือ เราไปแล้วเล่าให้เข้าให้แล้ว
บ่พอกันซ้ำเว้ย
คือคนคือคนติดตามนะ
พอกันนี่แซวกันจ้ะ เออ
คืออยากบอกว่าคนติดตามมาอ่าต้องจะไหนก็คือต้อง
ครับ แล้วนี่ฝากเด้อโชคไพศาลเด้อโชคไพศาล Channel
เออไป อ่าฝากฝากไว้
ติดตามให้ครับ
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะกดติดตามให้
ขอบคุณมากฝากพี่น้องนำเด้อ อ๋อบรรยากาศนะครับบรรยากาศใช่ของพี่ ทางพุ่นเนาะ ฮะ คือจ่องอยู่นี่ ฮะเมืองนะครับ เอา ขายได้แล้วมันวันนี้
ตัวนี้
จูงขึ้นรถแล้ว
ได้หรือเอาเมื่อ
<laughs> เพิ่นมาเสือได้มาได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วตกลงกันได้แล้ว นี่มองพี่ หนวดนะครับลุงหนวดฟาร์ม มื้อนี้พี่เอามาจากตัวพี่หนวดเอามาจากตัว
เอาเอามาสองตัวเอามาสองตัวขายแล้วตัวหนึ่ง
หายไปแล้วตัวหนึ่ง
เหลืออีกตัวนึง แมน
เหลือตัวเดียวเนาะ
เหลือตัวเดียว
เหลือตัวเดียวนะครับ
อืม
ว่าจักลูกแล้วพี่
นี่ลูกที่สองนี่ผสมติดเรียบร้อยแล้วสี่เดือน
อยู่ในท้องสี่เดือนเนาะ
แมน
สำหรับพี่น้องนะครับผู้ใดอยากได้งัวที่ผสมไปแล้วนะครับอยู่ในท้องสี่เดือน ที่ประมาณห้าเดือนคลอดเนาะ
แต่ว่าบอท่านการันตีว่าสี่เดือนคือผ่านแล้ว
อ่าบ่ขึ้นอีกเนาะ
บอ
เป็นงัวลูกที่ไหนในท้อง
ลูกที่สองนี่
ลูกที่สองเนาะ
อืมแมน
แสดงว่าลูกแรกเพิ่นปล่อยไปแล้ว
แมน
ยานมไปแล้วนะครับ ตัวนี้สูงประมาณร้อยสามสิบห้าได้ปะ
ความ ความลอยสายนาบวกบวก
<laughs> ประมาณสี่ร้อยสี่สิบหมดแล้วเนาะ
พุ่นละ
สูงไง บามันนะพี่เนาะ
แมน
บามันออกเจ็ดสีเพื่อนสียังนี่ แต่ว่าโบสกับโบแมน
อันนี้คือ สีสีเหลืองกันว่า
อ่าเป็นสีออกแดงๆเหลืองๆเนาะ
แมน
โบแมนโบสนะครับ
เอออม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 
อ่า สีอมสีน้ำตาล
อืม
สีน้ำตาลนะครับ สีน้ำตาลอ่อนมันซะ
เออ
อ่า ราคาอยากได้หลายไหมพี่พี่หนวด
ราคาถ้าอยู่นี่นั่นคือว่าสี่พันเนี่ยคันไปจกเนี่ยคือไปส่งให้ได้เฉพาะอยู่นี่
อืม ครับ
สองหมื่น
สองหมื่น
อืม
ราคาเราห้องบ่แพงนะพี่น้องเด้อ
สองหมื่นสี่ อยู่นี่
อ่าอยู่นี่นี่ก็จากสองหมื่น
แมนอยากกันว่าอยู่นี่อาจจะบ่ถึงสองหมื่นสี่
อ่า
เออ
สองหมื่นสี่
แมน คือจกให้เรียบร้อยคือไปส่งเฉพาะอยู่นี่
อ่า หมายถึงว่า ถ้าไปส่งพร้อมเนาะ
กันไปส่งพร้อม
สองหมื่นสี่
แมน
สองหมื่นสี่พันนะพี่น้องเด้อ
อืม
หัวลูกแรกนะครับลูกที่สองอยู่ในท้องท้องแล้ว
แมนคือประกันติการันตีได้คันไปจก
สี่เดือน อ่า
คันว่ามาพี่อาจจะบ่ฮะ
ส่วนน้องมันติดยังนี่ ส่วนน้องมันติดยังขึ้นบาท
มันเตะรถมือเช้านี่
อ๋อขึ้นรถเนาะ
แมน
แต่ระมัดระวังนะครับพี่น้องขนรถขนงัวขนควายขึ้นรถเนาะ
นี่มันก็ย่างปกติอยู่
เออมันจะไปหารถเนาะ
แมนแมน
ราคาจากได้ก็สองหมื่นกว่านะครับอยู่บ้านไหนพี่หนวด
อยู่เบญจลักษ์บ้านน้องแค้น
เบญจลักษ์ อ๋อเบญจลักษ์ ใกล้ๆครับสีพักดีฟาร์มปะ
แมนครับไก่ไก่
ส้นส้นนั่นเนาะ
แมนโซนนั่น
ส้นส้นฟาร์มใหญ่นะครับส้นนะ
แมนโซนฟาร์มใหญ่สีภักดีฟาร์ม
เออ ราคาเพิ่นกับพ่อฟังอยู่ ฮะฝากเบอร์โทรนะพี่หนวด
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
เก้าหนึ่งสาม
เก้าหนึ่งสาม
แปดศูนย์สี่เจ็ด
แปดศูนย์สี่เจ็ดนะครับพี่หนวดเบญจรักษ์นะครับ
ได้ ลุงนวด
ลุงหนวดเด้อโทรมาหาพี่น้อง ตามเบอร์โทรที่ลุงหนวดเราให้ไว้
แต่ว่าคัน โทษนี่อาจที่ได้หน่อยกว่านี้ก็บ่แน่
ครับผม
อ่านะ
<laughs> ต่อรองกัน
นี่คือเว่า คือเว่าพานเนาะเออคือเว่าพานถ้าไปส่งก็ได้
เอาเพื่อไว้เออเอาเพื่อไว้ เออ โอเค
อ่า
ถ้าพี่น้องสนใจโทรมาได้เลยครับเด้อขอบคุณหลายพี่หนวด
อ่าครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ บรรยากาศนะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับพี่น้องที่ติดตามรับชมช่องโชคไพศาลนะครับ ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและก็สวัสดีครับ จุดกระหายครับจุดแก่กระหาย น้ำส้มของแถบครับ
น้ำส้มคั้นสดครับ
น้ำส้มขั้นสด ขั้นเด้งบ่พี่
ครับ
เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มาตลาดงัวบ่แม่นว่าเบิ่งแต่งัวเด้ มีน้ำส้มขั้นสดพร้อม บ่แพงเนาะ ขวดละสิบบาทนะครับขวดละสิบบาทสี่แยกตลาดการช่างนะครับ ผู้ใดมากเมื่อยเนาะ ก็ไปกินนะครับแจกหายได้ อยู่ไสพี่เนี่ย มันม่วงใกล้ๆเนี่ยกันทะลักเนี่ยบ่ อืมเอามันหมานะพี่เด้อ